สวัสดีครับ ผมนกนะครับ จากช่อง Naynok Channel นะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเซฟ Preset นะครับ ซึ่งแน่นอนเราต้องทำการปรับแต่งรูปภาพของเราก่อนนะครับผมเนี่ยนะผมปรับแต่งแล้วได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยได้เหมือนดังรูปภาพด้านขวามือเนี่ยนะครับ จนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ วิธีการเซฟครับผมมาที่แถบซ้ายมือครับอ่าแล้วก็เลื่อนไปบนสุดนะครับ จะเห็นคำว่า Preset ตรงนี้นะ Preset ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ จะมีหน้าต่างตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ย ค่าเดิมของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊กทั้งหมดเลยนะ ถ้ายังถ้ายังไม่ได้ติ๊กนะ ก็ให้ติ๊กให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นชื่อ preset ของเรานะครับ ผมขอตั้งโทนนี้ชื่อว่า City Tone แล้วกันนะครับ โอเค พอเปลี่ยนชื่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตรง create ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ๊บหนึ่งทีนะครับ คราวนี้นะครับ มันจะเด้งมาอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะเด้งมาตรง user preset นะครับ ก็คือ preset ที่เราทำมาทั้งหมด นี่ก็คือ preset ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คราวนี้วิธีการใช้ก็ไม่ยากครับผม เดี๋ยวผมลองกดตัวนี้ดูนะครับอ่าอันนี้คือ City Tone ที่เราไปปรับแต่งเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหมอ่าง่ายๆครับผม คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถส่งให้กับเพื่อนๆได้นะครับอ่าโดยวิธีการคลิกขวานะ คลิกขวาตรง preset ของเรานะครับ City Tone นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกตรง Show in Explorer ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ รอสักครู่อ่าอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ City Tone อันนี้นะ City Tone ของเรานะครับ แอล อาร์ Template อันนี้เป็นเป็นไฟล์นามสกุลของ Lightroom นะครับ เวอร์ชั่นเก่านะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลตัวนี้ไหม แต่ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แอล อาร์ Template เนี่ยนะครับอ่าคราวนี้ก็ Copy แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะดึงไฟล์ไปใช้ประโยชน์ต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ง่ายๆครับผม เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ